มาแล้วครับ สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะครับสำหรับโครงการที่หลายๆ คนถามถึงคนละครึ่ง plus เฟส 2 กลับมาแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกทุกรายละเอียด ทุกเงื่อนไขสำคัญที่ต้องรู้กันแบบหมดเปลือกเลย เรียกว่าฟังจบปุ๊บ เข้าใจปั๊บ พร้อมลงทะเบียนทันที ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดเลย เฟสนี้ได้เงินเท่าไหร่กันแน่คำตอบก็คือ คนละ 2,000 บาทถ้วนๆเลยครับ จัดเต็มเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวก่อนต้องบอกว่างานนี้ต้องไวกันหน่อยนะครับ เพราะว่าจำนวนสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยเขาให้มาจำกัดแค่ 10 ล้านสิทธิ์เท่านั้นเองครับ ช้าหมดอดแน่นอน ทีนี้พอรู้จำนวนเงินกับจำนวนสิทธิ์แล้วคำถามต่อมาที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แล้วใครล่ะครับที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน 2,000 บาทในรอบนี้ มาครับเรามาดูรายละเอียดคุณสมบัติกันเลย คือต้องบอกว่า 10 ล้านสิทธิ์ที่ว่าเนี่ยนะครับ รัฐบาลเขาจัดสรรมาแบบแฟร์ๆเลยนะ คือแบ่งครึ่งๆเลยครับ 5 ล้านสิทธิ์แรกเนี่ยเก็บไว้ให้สำหรับคนที่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อน ส่วนอีก 5 ล้านสิทธิ์ก็เปิดโอกาสให้กับผู้ลงทะเบียนรายใหม่โดยเฉพาะเลยครับ แล้วคำว่าผู้เข้าร่วมรายใหม่นี่คือใครกันแน่ ก็คือตามข้อมูลที่ออกมานะครับ กลุ่มนี้ก็คือคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ในเฟส1มาก่อนเลย แล้วที่น่าสนใจคือ เขาจะเน้นเป็นพิเศษไปที่กลุ่มคนที่อาจจะตกหล่นไปในรอบก่อนๆ หรือว่ากลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วม แล้วก็เหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนด้วยครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหรือหน้าใหม่นะครับ ทุกคนต้องผ่านคุณสมบัติพื้นฐาน 3 ข้อนี้ก่อนเลย checklist ไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อแรกต้องมีสัญชาติไทยแน่นอน ข้อ 2 อายุต้อง 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณวันที่ลงทะเบียนนะครับ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนครับ 3 ข้อนี้ต้องครบนะ อ่ะ แล้วก็มีกลุ่มที่ต้องเช็คให้ดีๆเลยนะครับ เพราะถ้าเข้าข่ายนี้จะหมดสิทธิ์ทันทีเลยนะ กลุ่มแรกเลยก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว โดยจะยึดตามฐานข้อมูลณวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะครับ และอีกกลุ่มที่ต้องระวังก็คือ คนที่เคยมีประวัติไม่ดีจากเฟสก่อนๆนะครับ แบบว่าเคยถูกระงับสิทธิ์ หรือเคยถูกเรียกเงินคืนจากมาตรการของรัฐ กลุ่มนี้ก็จะถูกตัดสิทธิ์ในรอบนี้ด้วยเหมือนกันครับ ต้องเช็คดีๆเลย โอเค พอเช็คคุณสมบัติตัวเองแล้วว่าผ่านฉลุย ทีนี้มาถึงสิ่งที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือไทม์ไลน์ครับ ต้องจดไว้เลยนะฮะ กาดอกจันไว้ตัวโตๆเลยพลาดไม่ได้แม้แต่วันเดียวจริง ๆ มาไล่เรียงไทม์ไลน์กันเลยนะครับ เริ่มจากวันที่ 16 ธันวาคมปี 68 นะครับ วันนี้เนี่ยกระทรวงการคลังจะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครมก่อน พอครมเคาะอนุมัติปุ๊บ ช่วงปลายเดือนธันวาคมนั่นแหละครับ จะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนกันเลย ส่วนใครที่ยังใช้สิทธิ์เฟส1อยู่ ก็จะใช้ได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมเป็นวันสุดท้ายนะครับ แล้วพอขึ้นปีใหม่ เดือนมกราคมปี 69 ก็จะเริ่มใช้จ่ายเงินของเฟส 2 ได้เลย เตรียมตัวให้พร้อมครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้แล้ว นั่นก็คือ แล้วเราจะลงทะเบียนรับสิทธิ์กันยังไง ต้องทำอะไรบ้าง ไปดูขั้นตอนกันแบบละเอียดละเอียดเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าขั้นตอนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับ คือกลุ่มผู้ใช้ใหม่เอี่ยมเลย ที่ไม่เคยเข้าร่วมมาก่อน กับกลุ่มผู้ใช้เดิมที่เคยอยู่ในเฟส 5 มาแล้ว ซึ่งมันจะต่างกันนิดหน่อย จุดที่ต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือวิธีการแจ้งผลนี่แหละครับ คือถ้าเป็นรายใหม่เนี่ยจะได้รับทั้ง SMS แล้วก็แจ้งเตือนในแอปเลย แต่ถ้าเป็นรายเก่าจะมีแค่การแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาในแอปเป๋าตังอย่างเดียวครับ มาดูกันที่ฝั่งของคนที่ไม่เคยเข้าร่วมเลยก่อนนะครับ มี 5 สเต็ปง่ายๆแบบนี้ครับ 1. ไปอัปเดตแอปเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนเลย แล้วก็เข้าไปเปิดใช้งาน G Wallet ให้เรียบร้อย 2. พอกลับมาหน้าหลักจะเห็นแบนเนอร์โครงการคนละครึ่ง plus ก็กดเข้าไปเลยครับ 3. อ่านข้อตกลงเงื่อนไข แล้วก็กดยอมรับเพื่อยืนยันการลงทะเบียน 4. อันนี้สำคัญ คือรอครับ รอ SMS แล้วก็การแจ้งเตือนในแอป ซึ่งเขาบอกว่าจะแจ้งผลภายใน 3 วัน และสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 พอได้รับสิทธิ์ยืนยันแล้ว ก็แค่เติมเงินเข้า G Wallet เตรียมตัวไปใช้จ่ายได้เลย ง่ายๆ แค่นี้เอง ทีนี้มาดูฝั่งของคนที่เคยใช้เฟส 5 มาแล้วบ้าง บอกเลยว่าสบายกว่าเยอะครับ ขั้นตอนจะสั้นกว่า เร็วกว่า ก็คือแค่อัปเดตแอปเป๋าตังให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดที่แบนเนอร์โครงการ กดยอมรับเงื่อนไขเพื่อยืนยันเข้าร่วม แค่นี้เลย จากนั้นก็รอการแจ้งเตือนยืนยันสิทธิ์ในแอปได้เลยครับ ไม่ต้องไปรอ SMS ให้วุ่นวาย โอเค พอลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะรายเก่าหรือรายใหม่ เรามาทบทวนเงื่อนไขการใช้งานที่สำคัญสำคัญกันอีกสักรอบดีกว่าครับ จะได้ใช้สิทธิ์กันได้แบบไม่มีปัญหา หลักการใช้งานเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมที่เราคุ้นเคยกันดีครับ คือรัฐช่วยออกครึ่งหนึ่ง เราออกอีกครึ่งหนึ่ง โดยใช้จ่ายผ่าน G Wallet ในแอปเป๋าตังเท่านั้นนะฮะ ช่วงเวลาที่ใช้ได้ก็คือตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่มตรง กับร้านค้าที่มีป้ายเข้าร่วมโครงการ และนี่คือจุดที่ต้องย้ำเลยนะครับ ดอกจันไว้เลย คือต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการจากกระทรวงการคลังก่อนนะ ถึงจะเริ่มใช้จ่ายครั้งแรกได้ อย่าเพิ่งใจร้อนไปใช้ก่อนนะครับ ไม่งั้นอาจจะโดนตัดสิทธิ์ได้เลยนะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เกี่ยวข้องกันอยู่ไม่น้อยเลย ก็คือเรื่องที่ทางท่านนายกได้ออกมาแสดงความเป็นห่วงเกี่ยวกับเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ได้สั่งให้มีการทบทวนหลักเกณฑ์กันใหม่ เพื่อให้มันเป็นธรรมมากขึ้น เพราะมันมีเสียงสะท้อนกลับมาว่า เอ๊ะ บางคนดูมีฐานะดี มีทรัพย์สินเยอะ แต่ทำไมยังได้รับสิทธิ์อยู่ ประเด็นนี้ก็น่าคิดต่อนะครับ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามต่อไปว่า เอ การที่รัฐบาลเริ่มหันมาทบทวนเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างจริงจังแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างคนละครึ่งในอนาคตด้วยหรือเปล่า รูปแบบและเงื่อนไขต่างๆ อาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคุ้นเคยอีกต่อไปก็ได้ เรื่องนี้แหละครับที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลย